ผมนายบรรพตเลือกชิ้นเงินครับ
นะครับ ชื่อเล่น
ชื่อหนูครับ
พี่หนูพี่หนูตรงนี้เขตตำบลอะไรครับ
ตำบลโนนหมักเค็งครับ
อำเภอ
อำเภอวัฒนาจังหวัดสระแก้วครับ
จังหวัดสระแก้วอีกแล้วครับ แน่นอนครับ ที่เราเห็นนี้ก็คือไร่มันสำปะหลังครับนะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ครับของพี่
ผมปลูกไว้ ตอนนี้อยู่ทุ่งนานี่ประมาณ10ไร่แล้วที่บ้านอีก10ไร่ครับผม
แต่ตรงที่เราเห็นอยู่นี้คือกี่ไร่ครับตรงนี้
ตรงนี้3ไร่ครับ
3 ไร่เนาะนะครับ ตอนนี้มันสำปะหลังอายุกี่เดือนแล้วครับ
ตอนนี้3เดือน3เดือนกว่าเกือบ4เดือนครับผม
ประมาณ3 เดือนกว่าๆ
ครับ
ครับ หัวมาหรือยังครับ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนครับ นี่ฮะ นี่ครับ โอ้โหนะครับทำท่าว่ายาวๆครับ นะฮะความอวบความอ้วนกำลังอยู่ในช่วงของการสะสมอาหารครับอ้าวพี่หนูนะครับ ปีนี้นะครับ พิเศษกว่าทุกปีมีอะไรครับที่เอามาใช้
มีตัวนี้ผมเพิ่งฉีดได้2ครั้งเองครับผม
ตัวไหนครับ
ตัว
นี่เลย
นี้เลยครับผม
ฉีดไป2 ครั้ง
2ครั้งครับผม
นะครับ ผลลัพธ์จากการฉีด2 ครั้ง ลักษณะต้นเป็นยังไง
ก็ ลำต้นดีครับผมโอเคครับผม
นะครับคำว่าต้นดีของพี่ช่วยอธิบายหน่อย ลักษณะใบกิ่งก้านเป็นไงฮะ
ก็ลำต้นใหญ่ขึ้นกิ่งก้านมันก็เฉียวขึ้นครับ
อ๋อลำต้นอ้วนขึ้นเหรอครับ
ครับผม
แสดงว่าบ่งบอกถึงความสมบูรณ์
ใช่ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของต้นและใบได้เนาะ
ครับผม
ส่วนเรื่องหัวนะครับ แน่นอนแล้วว่าจะต้องมีการบำรุงการใส่ปุ๋ยด้วย
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้ใส่ปุ๋ยหรือยังครับ
ยังครับผม
ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้โหนี่ถ้าใส่ปุ๋ยเข้าไปจะขนาดไหนครับท่านผู้ชมนะครับรับรองว่ายอดเยี่ยมแน่นอนนะครับและแน่นอนครับบอกว่าจะเห็นว่าจะระเบิดหัวด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
ตัวไหนครับตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับผม
นี่เลยนะครับเดี๋ยวขอเห็นหน้าตามันหน่อยครับ เห็นหน้าตามันหน่อยนี่ใช่ไหมฮะ
ครับครับครับ
เดี๋ยวจะระเบิดหัวนะครับกะว่าจะฉีดสักกี่ครั้งครับ
กะว่าจะฉีดระเบิดหัวนี่สัก2ครั้งครับผม
สัก2 ครั้งเนาะ
ครับ
พร้อมกับการบำรุงปกติก็คือใส่ปุ๋ยแล้วก็ฉีดพ่น
ใช่ครับผม
ไปเรื่อยๆนะครับโอเคนะครับ
ครับครับ
พี่หนูเห็นหัวของเรานะครับ
อ๋อ
หัวของมันไม่หัวของเรานะครับ มานะครับขนาดนี้ในช่วงอายุเพียง3 เดือน คิดว่าความพึงพอใจเป็นไงครับ
ครับครับ ก็โอเคครับผม
นะครับโอเคเนาะ
ครับ
คิดว่าการเอาโฟทีมาฉีดพ่นไล่มันสำปะหลังของเราเนี่ยถูกหรือแพงครับ
มันถูกกว่ากันเยอะที่มันประหยัดปุ๋ยด้วยนะครับผม
โอเคนะครับ แบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ครับผม
โอเคครับ ยอดเยี่ยมครับ ขอบคุณคุณหนูมากครับ พาเรามาดูไร่มันสำปะหลังนะครับ ที่กำลังเจริญเติบโตและลงหัวแบบนี้ครับ และแน่นอนครับ เราจะมาติดตามกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้ผมณัฐพงษ์ มทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อน สวัสดีครับ